อย่างเทพในคำสอนพระตถาคตของเรา ร่างทรงคือผู้ถ่ายทอดและเป็นทั้งผู้นำทางจิตวิญญาณ โดยจะมีการเข้าประทับร่างหรือการมอบกายให้แก่องค์เทพผู้มาประทับร่างอาการของร่างทรงในขณะที่เทพประทับร่างนั้นระบบสัมผัสทั้งห้าคือหูตาจมูกลิ้นกายของผู้เป็นร่างทรงนั้นยังรับรู้ได้เพราะองค์เทพจำเป็นต้องใช้ร่างกายของและระบบสัมผัสของร่างนั้นทั้งหมดถ้าหากเปรียบให้มองเห็นภาพก็ให้หรือลองนึกถึงระบบซอฟต์แวร์ที่มีการประมวลผลได้รวดเร็วและล้ำสมัยในตอนนี้สามารถกักเก็บเรื่องราวต่างๆทั้งในอดีตแล้วปัจจุบันทั้งยังวิเคราะห์ประมวลผลของอนาคตได้อีกด้วย ให้เปรียบกับจิตเทพที่มาประทับฉันว่าดูดูแล้วเทพน่าจะตกงานกันบ้างนะอีกอีก และมาต่อกันที่ตัวร่างทรงก็คือจอและเมนบอร์ดต่างๆในคอมพิวข้างนอกร่างเคยผ่านอะไรมาก็ต้องทรงไปตามมีตามเกิดถ้าร่างไหนปฏิบัติดีปฏิบัติชอบหมั่นดูแลซ่อมบำรุงอัปเกรดยุเนืองเนืองประสิทธิภาพในการทำงานของซอฟต์แวร์ก็ราบรื่นฉันใดหากคอมคุณเก่าแถมไม่เคยทุร่ามีแต่จะเล่นจะใช้ความสามารถของ เอ ไอ อย่างเดียว เน็ตก็ช้าไฟล์ขยะเยอะเทพมาลงก็ช้าตามร่างทรงฉันนั้น ร่างทรงมีหน้าที่อะไร ร่างทรงที่เราสัมผัสกันบ่อยๆคือธรรมของคุณไสยศาสตร์หรือไม่ก็รักษาคนป่วยดูดวงทำสะเดาะเคราะห์ดินแดนพลิกแผ่นดินหรือที่หนักไปยิ่งกว่าคือร่างทรงโชว์อวดอิทธิฤทธิ์ดำดินหายตัวเห็นของทะลุถึงใต้ดินหรือบางท่านก็ไม่ได้มีพิธีรีตรองอะไรเลยแต่สิ่งสำคัญของการเป็นร่างทรงคือเทพครูบาอาจารย์อยากให้เราเป็นคนดีเมื่อร่างรู้จักแยกแยะผิดถูกดีชั่วบาปบุญคุณโทษได้แล้วก็จักได้สอนแนะนำลูกหลานต่อไปแต่ในยุคนี้ เรียกได้ว่ากำลังเข้าสู่ยุคเทพโดยสมบูรณ์แบบตามพุทธฎีกาของพระตถาคตของเราที่ลั่นไว้ว่าศาสนานี้ของพระองค์จะมีอายุตลอดศาสนา ห้าพัน ปี ครึ่งหนึ่ง สองพันห้าร้อย ปีให้กับพระสงฆ์องค์เจ้าในวัดในวาลงคุ้มครองศาสนาทำหน้าที่สืบทอดศาสนาของพระองค์ตอนนี้ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ผ่านยุคพระสงฆ์มา หกสิบแปด ปีสังเกตง่ายๆพระสงฆ์เริ่มเสื่อมถอยลงทุกวันมีข่าวในทางที่ไม่ดีต่างกันสมัยก่อนปี สองพันห้าร้อย พระเกจิดังๆมากมายแต่วัดว่าสมัยนี้เริ่มเกิดมารศาสนาที่มาหากินแฝงกายเป็นเนื้อนาบุญเพื่อตนเอง และหลังจากนั้นก็เกิดตำหนักศาลเจ้าผุดขึ้นราวกับดอกเห็ดแต่เป็นเทพจริงๆอยู่ในธรรมจริงอาจไม่ถึงครึ่งเพราะยังไม่มีแหล่งเรียนรู้หรือตำหนักใดสอนเรื่องหน้าที่ของเทพส่วนใหญ่จะเน้นไปทางเรื่องพิธีการเพราะเข้าถึงได้ง่าย แต่อย่างไรก็ตามร่างทรงแต่ละท่านรู้ตัวดีหากตนเองกระทำความผิดเสียเองโทษก็เป็นสองเท่าเพราะด้วยเหมือนดังล้อเล่นกับศรัทธาของชาวบ้านที่เขาศรัทธาองค์เทพของจริงบางคนยอมสละทรัพย์สินส่วนตัวสละเวลาสละแรงกายหรือไม่ก็สละอินโดแม้แต่ระกำหวานเพื่อได้มามีส่วนร่วมในตำหนักศาลเจ้าต่างๆ ทั้งนี้ขอให้ร่างทรงทุกคน